สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าน้องแบมรวมท่าออกกำลังกายทั้งออกกำลังกายแบบยืนลดหน้าท้อง ลดรอบเอว แล้วก็ลดขาเบียดด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาในการลดหน้าท้อง หรือลดไขมันที่รอบเอว หรือลดไขมันที่ขา ใครที่มีปัญหาส่วนไหน เลือกท่าออกกำลังกายได้เลยนะคะ ท่านี้ก็เป็นการลดหน้าท้องแบบเร่งด่วน ทุกคนสามารถฝึกเกร็งหน้าท้อง หายใจเข้า หายใจออก เพราะเป็นการออกกำลังกายที่ไม่ใช้อุปกรณ์ เราต้องฝึกเกร็งหน้าท้องไปด้วยนะคะทุกคน เพื่อผลลัพธ์ที่ดี ทานโปรตีนให้เพียงพอ ไม่เครียดนะคะทุกคนเนาะ ดื่มน้ำระหว่างวันให้เยอะๆด้วยนะคะ การออกกำลังกายไม่ใช่เรื่องยากนะคะทุกคน น้องแบมอยากจะให้ทุกคนน่ะหลงรักในการออกกำลังกายง่ายขึ้น แล้วก็มากขึ้นด้วยนะคะสำหรับการออกกำลังกายของเรา ไม่ว่าจะเป็นท่ายากหรือท่าง่าย เราสามารถฝึกการออกกำลังกายได้ วันนี้ออกกำลังกายง่ายๆ อยู่ที่พักอาศัยของเราก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเข้าฟิตเนส หลายๆ คนอาจจะมีเวลาน้อย หรือเลิกงานมามันก็ดึกแล้วนะคะทุกคน หลายๆ คนที่คิดเหมือนน้องแบมเมื่อก่อนนะ น้องแบมอยากให้ทุกคนเริ่มต้นออกกำลังกายจากที่เราอยู่ ใช้พื้นที่ที่มันสามารถออกกำลังกายได้ค่ะทุกคน อ่ะ อันนี้ก็เป็นการออกกำลังกายแบบแพลงก์นะคะทุกคนเนาะ ใครที่แบบออกแบบแพลงก์ไหว การออกกำลังกายแบบแพลงก์มันจะเหนื่อยมากๆ ทุกคน มันใช้แรงต้านจากตัวเราทั้งหมดเลย ยากมากนะคะ แต่เราสามารถค่อยๆฝึกเล่นช้า แล้วก็บวกเล่นเร็ว มันจะทำให้การเผาผลาญแคลอรี่ได้ดี แล้วก็การสร้างกล้ามเนื้อได้เพิ่มมากขึ้น ได้ดีมากๆนะคะ ใครที่ไม่มีอุปกรณ์เล่นเหมือนน้องแบมตามเลยค่ะทุกคน ตามทุกท่าก็ได้ ค่อยๆฝึกไปทีละท่า อันนี้เป็นการแพลงก์ทวิสต์นะคะทุกคน แพลงก์ทวิสต์นี้คือแบบถ้าทุกคนทำได้ทุกวันนี่คือแกนกลางลำตัวของทุกคนจะแข็งแรงมากๆ แล้วก็กล้ามเนื้อมาไว หุ่นลีนเร็วนะคะทุกคน เอวเอส หน้าท้องกระชับสุดๆเลยสำหรับการแพลงก์ทวิสต์นะคะทุกคน แต่มันเหนื่อยมาก มันเหนื่อยมากๆนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าน้องแบมอยากให้ทุกคนน่ะเริ่มจากการออกกำลังกายแบบง่ายๆ มันสิง่ายน่ะแหมพี่น้องค่ะ คันเฮาเฮ็ดแนวยากๆแล้วมันก็สิยากไปเบิด ถ้าเราคิดว่ามันยากน่ะ ทุกอย่างมันก็จะยาก ถ้าเฮาเป็นคนหนึ่งที่บ่ได้มักในการออกกำลังกาย ลองกินโปรตีนก่อนนะคะทุกคน กินโปรตีนให้ได้ก่อน แล้วเฮาก็ค่อยมาออกกำลังกายเบิ่ง โปรตีนมันสิซ่อยให้เฮาน่ะออกกำลังกายได้ง่ายขึ้นเด้พี่น้อง แล้วเฮ็ดให้เฮาบ่เมื่อยบ่เพลีย ซ่อยให้เฮามีพลังงานจากการกินโปรตีน เฮ็ดให้เฮาได้หุ่นสวย ได้สุขภาพดีพร้อมนะคะ มันซ่อยลดไขมันได้ ซ่อยสร้างกล้ามเนื้อได้ แต่เฮาต้องกินควบคู่กับการออกกำลังกาย ถ้าเกิดว่าเฮาออกกำลังกายหนัก โปรตีนที่เฮากินไปมันก็ต้องเพียงพอต่อการเผาผลาญของเฮาพร้อมนะคะทุกคน ถ้าเฮาออกกำลังกายหนักเกินไปแล้วเฮาบ่ได้กินโปรตีน เฮาอาจจะเสียมวลกล้ามเนื้อไปก็ได้ แล้วก็สิเฮ็ดให้เฮาน่ะผอม แล้วก็ผิวพรรณก็บ่ค่อยสดใสเด้พี่น้อง นี่ล่ะปัญหาของการออกกำลังกาย ให้เฮาออกกำลังกายวันละ 15 นาที 20 นาที กินโปรตีนให้เพียงพอ ส่ำนี้มันก็ได้แล้วนะคะ แค่เฮ็ดสม่ำเสมอต่อเนื่อง หุ่นที่น้องแบมได้มา น้องแบมกินโปรตีนโบต้าพีมา 2 ปี ควบคู่กับการออกกำลังกายแบบนี้พี่น้องคะ เฮ็ดมื้อละนิดมื้อละหน่อย สะสม เฮ็ดให้มันเป็นวินัยเจ้าของ ตื่นเช้ามาน้องแบมสิมักออกกำลังกายยามมื้อเช้า มักออกกำลังกายยามมื้อเช้าเพราะหยัง เพราะว่าเป็นคุณแม่ลูกสอง มีปัญหาลงพุงขาใหญ่ ไขมันสะสมมาหลายปีแล้วมันลดยากพี่น้อง การที่เฮากินโปรตีนออกกำลังกายยามมื้อเช้า มันซ่อยลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อได้ดี แล้วไขมันที่สะสมน่ะ มันสามารถดึงออกมาใช้เป็นพลังงานได้ ไขมันที่มันอยู่กับเฮามาหลายปี มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ แล้วเฮาสะสมในการกินโปรตีนออกกำลังกายไปต่อไป มันก็เฮ็ดให้เฮาสัดส่วนเล็กลง ความกระชับก็สิเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ นะคะทุกคน อันนี้คือข้อดีของการกินโปรตีนแล้วออกกำลังกายนะคะทุกคนค่ะเนาะ น้องแบมมาส่งกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังเป็นมือใหม่ กำลังเริ่มต้นออกกำลังกาย อยากให้ทุกคนได้หุ่นสวย ได้สุขภาพดีพี่น้องคะ ลดแบบนี้มันบ่มีปัญหาในอนาคตพี่น้องคะ มันมีแต่ได้กับได้ นี่น้องแบมเฮ็ดมา 2 ปี เฮ็ดแบบบ่เครียด กินอาหารปกตินะคะทุกคนค่ะ